สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของผม จะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของหลวงปู่ทวด เป็นเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ ยอดนิยมของเมืองไทย ที่นักสะสมไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ ต่างก็รู้จักและใฝ่ฝัน อยากที่จะมีไว้ครอบครอง พระเครื่องที่ได้รับขนานนามว่าเป็นสุดยอดพระนิรันตราย ที่มีพุทธคุณเข้มขลัง แคล้วคลาดและปลอดภัย จนมีคำกล่าวที่ว่าแขวนหลวงปู่ทวด ไม่มีวันตายโหง วันนี้เราจะพาไปพบกับหลวงปู่ทวดรุ่นไหน ที่มีราคาแพงที่สุด และเป็นที่นิยมที่สุดในวงการ ก่อนจะไปจัดอันดับ เรามาย้อนรอยทำความรู้จักประวัติของท่าน กันสักนิดหน่อยนะครับ หลวงปู่ทวด หรือที่หลายคนคุ้นในนาม สมเด็จเจ้าพระโคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ เรียกได้ว่าตำนานของท่านนั้น อยู่คู่กับประวัติศาสตร์ชาติไทยมาอย่างยาวนาน ท่านมีบารมีและอภินิหารสูงมาก จนผู้คนเลื่อมใสศรัทธามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยวัดสำคัญที่เกี่ยวข้องกับท่านก็คือ วัดพระโคะจังหวัดสงขลาและวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นที่บรรจุอัฐิของท่านเอาไว้ เป็นต้นกำเนิดของหลวงปู่ทวดที่โด่งดังที่สุดนั่นเองนะครับ พุทธคุณของท่านโดดเด่นมากในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีปราศจากอันตรายทั้งปวง จนได้รับสมญานามว่าพระนิรันตราย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้พระเครื่องของหลวงปู่ทวด ได้รับความนิยมอย่างมหาศาล และในปัจจุบันราคาก็พุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เกริ่นกันมามากพอสมควร เราไปจัดอันดับกันเลยนะครับ มาเริ่มจากอันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะครับ เหรียญหัวโต หลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิม จัดสร้างปี 2530 ณ วัดช้างให้ เป็นเหรียญที่ทางวัดช้างให้ ได้ให้กองกระสาบ ออกแบบตามแบบเหรียญหัวโตรุ่นแรกปี 2500 ของวัดช้างให้ จัดทำขึ้นเพื่อฉลองในวโรกาสที่สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษา ในการปลุกเสกครั้งแรก ได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระสังฆราช ทรงเสด็จมาเป็นประธานในพิธีปลุกเสก ที่วัดบวรนิเวศวิหาร จากนั้น เหรียญทั้งหมดถูกนำไปปลุกเสกอีกครั้ง ณ วัดช้างให้ โดยมีพระอาจารย์นองวัดทรายขาว และพ่อท่านแดง วัดศรีมหาโพธิ์รวมกับพระเกจิสายใต้ในยุคนั้น รวมถึงเกจิสายเขาอ้อ มาร่วมทำพิธีปลุกเสก นับได้ว่าเป็นพิธีที่ใหญ่ และปลุกเสกได้อย่างเข้มขลัง ซึ่งปัจจุบันเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2530 หากอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหาเปลี่ยนมือก็ต้องว่ากันที่หลักพันปลายจนถึงหลักหมื่นต้นเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 9 หลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสจังหวัดกรุงเทพ ถือเป็นหลวงปู่ทวดต่างวัด แต่ได้รับความนิยมเทียบเท่ากับวัดช้างให้ก็ว่าได้นะครับ จัดสร้างขึ้นในปี 2506 พิธีกรรมและการปลุกเสกพระเครื่องชุดนี้จัดว่ายิ่งใหญ่มาก ในพิธีพุทธาภิเษกมีพระเกจิคณาจารย์ ผู้ทรงพุทธาคมชื่อดังในยุคนั้น มาร่วมปลุกเสกมากถึง 223 รูปเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์นับตั้งแต่พิธีปลุกเสกพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษเลยทีเดียวนะครับ เกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกอาทิเช่น หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลวงพ่อดิษวัดปากสะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อกวยวัดโคสีตาราม หลวงพ่อพรมวัดช่องแค หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงปู่เขียววัดหลงบน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงปู่ดูวัดสแก หลวงปู่ศรีวัดสแก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงพ่อดีวัดเหนือ หลวงพ่ออั้นวัดพญาตศิษย์เอกของหลวงพ่อกันวัดพญาตเป็นไงบ้างครับ เกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกพระเครื่องในชุดนี้ ถือได้ว่าหายากมากที่จะรวมพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากขนาดนี้มาปลุกเสกในพระเครื่องเพียงชุดเดียว พระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสจัดสร้างปี 2506 จึงนับว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับการนิยมจากนักสะสมโดยทั่วหน้า เนื่องด้วยสุดยอดในเรื่องมวลสาร มีเจตนาการสร้างอันบริสุทธิ์ และพิธีกรรมปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก็มีเนื้อหามวลสารหลายสี ตั้งแต่สีขาวจนสีดำ ปัจจุบันพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นต้นเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับอันดับที่ 8 เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรุ่น 3 เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดออกวัดช้างให้รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่ 3 นะครับ พุทธคุณสุดยอดด้านนิรันตราย แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง การเงินโชคลาภค้าขาย เรียกทรัพย์ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย รวมทั้งไล่พูดผี และใช้กันเสนียดจันไร เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ที่ทันพระอาจารย์ทิมท่านสร้าง ผู้ที่นำไปแขวนแล้วเกิดประสบการณ์ จึงนิยมเรียกว่าบล็อกประสบการณ์ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เสกร่วมกับพระอาจารย์นองวัดทรายขาว ใช้แทนหลวงปู่ทวดปี 2497 ได้แบบสบายใจ ปัจจุบันหลวงปู่ทวดเป็นที่นิยมและหาของผู้ที่นิยมพระเครื่อง เพื่อไว้คุ้มครองเป็นสิริมงคล สนนราคาจึงสูงทุกรุ่น ปัจจุบันเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดปี 2504 หรือเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น 3 มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 20,000 จนถึง 50,000 บาท อันดับที่ 7 หลวงปู่ทวดหลังหนังสือบล็อกเสาอากาศวัดช้างให้ จัดสร้างปี 2505 ปลุกเสกโดยพระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ ในสมัยนั้น มูลเหตุของการสร้างนับเป็นเพราะหลังจากที่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านที่สร้างและปลุกเสกในปี 2497 นั้น มีผู้ร่วมทำบุญจำนวนมาก ซึ่งจำนวนพระไม่พอกับความต้องการจึงเกิดเสียงเรียกร้องให้จัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดขึ้นอีกครั้ง โดยในปี 2505 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทีคำพร ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ในการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ โดยเอาเค้าโครงมาจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านที่สร้างในปี 2497 ซึ่งเป็นเนื้อผงมาสร้างเป็นเนื้อโลหะ ลักษณะของหลวงปู่ทวดหลังหนังสือตัวทอ เป็นพระปั๊มตัด ด้านหน้าเป็นองค์พระนั่งขัดสมาธิ บนอาสนะฐานบัว2ชั้น ส่วนด้านหลังของพระหลวงปู่ทวดเป็นหลังหนังสือ ซึ่งปัจจุบันหลวงปู่ทวดหลังหนังสือใหญ่บล็อกเสาอากาศ วัดช้างให้ ปี 2505 หากอยู่ในสภาพสวยๆเล่นหาเปลี่ยนมือ 40,000 จนถึง 80,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับ ที่ 6 เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ จัดสร้างราวปีพุทธศักราช 2508 โดยพระครูวิสัยโสพลทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะหรือวัดช้างให้ สร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดขึ้น ในโอกาสที่ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรชั้นโทพัดขาวฝ่ายวิปัสสนา ที่พระครูสัญญบัตรชั้นตรี พระครูวิสัยโสพล เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมามีหูในตัวด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ มีอักษรล้อมรอบเป็นภาษาขอม มีรูปช้างอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งบริเวณฐานมีอักษรคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปพระอาจารย์ทิมครึ่งองค์หน้าตรง มีอักษรข้างเป็นภาษาขอมและมีอักษรคำว่าพระครูวิสัยโสพลทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ จัดสร้างด้วยกันมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงรมดำ เหรียญที่เอามาให้ชมในวันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำมีการจัดสร้างเพียงแค่ 3,000 องค์เท่านั้น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์มีประสบการณ์ด้านความศักดิ์สิทธิ์โด่งดังในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยมความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานโดยเฉพาะการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่การงานให้สูงขึ้นจนเป็นที่เลื่องลือทั่วไป ปัจจุบันเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปี 2508 หากอยู่ในสภาพสวยๆกระไหลครบติดเต็มราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือก็ต้องว่ากันที่ 300,000 จนถึง 800,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับ ที่ 5 พระเครื่องหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเอนวโลหะปี 2505 โดยทำพิธีปลุกเสกมวลสารและลงแผ่นทองชนวนที่วัดช้างให้ พิธีปลุกเสก จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และจัดขึ้นพร้อมกับงานสมโภชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ 3 วัน 3 คืนเต็ม ในการเทหล่อพระเครื่องรุ่นหลังเตารีดพระองค์ชายกลางทรงควบคุมการเทโลหะด้วยพระองค์เอง สำหรับเนื้อนวโลหะจะมีความพิเศษ ที่กระแสเนื้อจะสวยพิเศษแก่ทองคำ เนื่องด้วยพระองค์ชายกลางใส่ทองคำลงไปเป็นจำนวนที่มาก ก่อนที่จะเทโลหะชนิดอื่นผสมเช่นทองแดงทองเหลืองเจ้าน้ำเงิน ชนวนมวลสารต่างๆที่พระเกจิอาจารย์และประชาชนมอบให้ ที่พิเศษจริงๆตรงรอยต่อคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ด้านหลังจะมีตัวฉอชิงซึ่งเป็นอักษรย่อพระนามเฉลิมพลทีคำพร หรือบางองค์จะมีหมายเลขกำกับองค์พระด้วย ความพิเศษนี้จึงทำให้ เพิ่มมูลค่าสูงขึ้นอีก พุทธคุณหลวงปู่ทวดครบถ้วน ทั้งเรื่องแคล้วคลาด นิรันตราย เมตตามหานิยม เพื่อความเป็นสิริมงคล ท่องคาถาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา บูชาหลวงปู่ทวด ให้คุ้มครองชีวิตจะดียิ่งยิ่งขึ้น ปัจจุบันหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อนวโลหะ หากอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหาเปลี่ยนมือ 500,000 จนถึง 900,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 4 รูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตง เลขใต้ฐาน ออกวัดพุทธาธิวาส อำเภอเบตง จังหวัดยะลา จัดสร้างในปี 2505 หรือรู้จักกันโดยทั่วไปว่า รุ่นท่านสวัสดิ์โชติพานิชสร้าง เป็นหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวด ท่านสวัสดิ์โชติพานิช อดีตประธานศาลฎีกา ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ปีพุทธศักราช 2503 ท่านได้สร้างหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงขึ้น โดยเดินทางไปจุดธูปขออนุญาตต่อหน้าสถูปของหลวงปู่ทวดณวัดช้างให้ และได้ขออนุญาตพระอาจารย์ทิมจัดสร้างขึ้น ซึ่งพระอาจารย์ทิมก็ได้อนุญาต ลักษณะของหลวงปู่ทวด นั่งขัดสมาธิอยู่บนฐาน โดยไม่มีบัวคว่ำบัวหงาย กระแสขององค์พระจะออกสีแดง เมื่อได้สัมผัสกับผิวอากาศจะออกสีดำ ใต้ฐานจะตอกตัวเลข1ถึง999 และที่ใต้ฐานจะเห็นรอยปิดก้น ซึ่งได้มีการบรรจุเนื้อว่านไว้ และมีการปิดโลหะชนิดเดียวกัน จึงมีความแนบเนียน ได้ต้นแบบมาจากรูปหล่อลอยองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่สร้างโดยหลวงปู่นาค เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม สมัยนั้นท่านสวัสดิ์ได้มาด้วยความบังเอิญ ในขณะที่เดินทางเข้ากรุงเทพ ท่านจึงใช้ต้นแบบนี้ในการสร้างพระหลวงปู่ทวดชุดนี้ ซึ่งรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตง ออกวัดพุทธาธิวาสปี 2505 ปัจจุบันสนนราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนปลายจนถึงหลักล้านต้นเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเลขหากเป็นตัวเลขสวยๆ อาจถึงหลายล้านนะครับ อันดับที่ 3 พระกิ่งบัวรอบหลวงปู่ทวด ก้นลายเซ็น จัดสร้างในปี 2508 จัดสร้างขึ้นเพื่อหาทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ 5,000 องค์ เป็นพระหล่อแบบโบราณ พระกิ่งหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์บัวรอบฐานลายเซ็น ปีพุทธศักราช 2508 พุทธลักษณะเป็นพระหล่อแบบโบราณ หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ บนบัวคว่ำบัวหงาย ซึ่งมีบัวรอบพระ จึงเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์บัวรอบ ในองค์พระจะบรรจุเม็ดกิ่ง ใต้ฐานองค์พระจะตอกตัวหนังสือ3แถว ลงในเนื้อพระ แถวที่1อ่านว่า วิสัยโสพล สมณศักดิ์ของพระอาจารย์ทิม พระครูวิสัยโสพล แถวที่2อ่านว่าหลวงปู่ทวด และแถวที่3อ่านว่าวัดช้างให้ ซึ่งในครั้งนั้น พระอาจารย์ทิมได้ทำพิธีปลุกเสกในวันที่ 16 เมษายน ปี 2508 เป็นการทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวภายในกุฏิของท่าน วันที่ 17 เมษายน ปี 2508 ให้ทำบุญบูชาพระรุ่นนี้เป็นวันแรก โดยให้ทำบุญเพียงองค์ละ 300 บาทในขณะนั้น ซึ่งถือว่าราคาสูงพอสมควร มีการเปิดให้บูชาณโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานี แต่มีการเปิดให้บูชาและพระไม่หมดสักทีนะครับ จึงทำให้ได้นำพระทั้งหมดกลับมาณวัดช้างให้ โดยมีการเปิดให้บูชาอีกครั้ง และในครั้งนี้ได้หมดในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่ง 300 บาทในขณะนั้นปี 2508 ผ่านการเวลามา 60 ปี ปัจจุบันทวีมูลค่าสูงถึงหลักแสนปลายจนถึงหลักล้านต้นเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 2 เหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดจัดสร้างในปี 2500 หลังจากที่ทางวัดได้สร้างพระเนื้อว่านขึ้นเป็นรุ่นแรกในปี 2497 ทางวัดก็ได้ว่างเว้นต่อการสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวด จนมาปี 2500 ได้มีการปฏิสังขรณ์วัดช้างให้ และสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัด จึงได้สร้างพระหลวงปู่ทวดเสมาหัวโตขึ้น เพื่อแจกให้กับผู้ที่มาร่วมบริจาคเงินเพียงแค่ 20 บาทในสมัยนั้น จะได้รับพระ1องค์ ในปี 2505 ได้สร้างเป็นเนื้อทองแดงเนื้อเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้าง 3,000 องค์ และพระได้หมดในเวลาอันรวดเร็ว พระอาจารย์ทิมจึงได้ให้สร้างพระหลวงปู่ทวดขึ้นอีกครั้งโดยใช้บล็อกเดิม แต่จะแบ่งเป็นกระไหลเงินและกระไหลทองอีกจำนวนหนึ่ง แทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ พระหลวงปู่ทวดเศียรโตปี 2500 ซึ่งถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดช้างให้ ในปี 2500 มีราคาเพียงแค่ 20 บาท ผ่านการเวลามา 60 กว่าปี ทวีมูลค่าการเช่าหาเปลี่ยนมือ ปัจจุบันหากอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหาเปลี่ยนมือกันสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 1 ปฐมบทหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านปี 2497 สร้างขึ้นโดยนิมิตของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลยิ่งนัก พระพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 มีเนื้อหามวลสารประกอบด้วยพระธาตุว่าน 108 ชนิด ผงสีขาวใส บางองค์จะมีความละเอียดจับตัวแน่น บางองค์ก็หยาบฟู เนื้อในจะมีสีดำหม่นแกมเทาแก่ พื้นผิวพระจะปรากฏแร่ดินดำ หรือที่เรียกกันว่าว่านกากยายักษ์นั่นเอง ซึ่งเป็นดินจากลำพญา ซึ่งมีเพียงที่เดียวของประเทศไทย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ หรือสมเด็จเจ้าพ่อโคะ ถือได้ว่าเป็นพระคณาจารย์ที่โด่งดังมากที่สุดรูปหนึ่งของเมืองไทย ท่านเป็นพระอิริยสงฆ์ที่มีพลังจิตอานุภาพสูง มีปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์มากมาย ตามตำนานเล่าขานว่าท่านสามารถทำน้ำเค็มให้จืดได้ ด้วยเหตุนี้เอง พระเครื่องของหลวงปู่ทวดทุกรุ่นจึงได้รับความนิยมสูงสุด โดยเฉพาะพระเนื้อว่านปี 2497 ของพระอาจารย์ทิม หรือพระครูวิสัยโสพลทิมที่ออกจากวัดช้างให้ ปัจจุบันหาสภาพสวยๆ และหาของแท้ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกนะครับ ซึ่งปัจจุบันพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 หากอยู่ในสภาพสวยๆ ไม่หักไม่ลานไม่บิ่น มีราคาเช่าหาเปลี่ยนมือสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ พระเครื่องทั้ง 10 อันดับของหลวงปู่ทวดที่ออกทั้งวัดช้างให้และออกต่างวัด จริงๆแล้วพระเครื่องหลวงปู่ทวดไม่ว่าจะมีราคาหลักสิบ หลักร้อย หลักหมื่น หลักพัน จนไปถึงหลักล้าน ผมเชื่อว่าพุทธคุณแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะหลวงปู่ทวดถือเป็นพระนิรันตรายด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ผมจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสม ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการสร้างกระแส หรือปั่นกระแสราคาพระแต่อย่างใด แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้ราคาจริงๆ ลองหาข้อมูลดูเองได้นะครับ แล้วกลับมาบอกผมว่าจริงหรือไม่จริงราคาตามที่ผมลงหรือเปล่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ